ในอดีตกาล มีพระราชากรุงพาราณสี ทรงพระนามว่าพระเจ้าทศรถ พระองค์ทรงมีพระมเหสี และพระสนมบริวารแวดล้อม หนึ่งหมื่นหกพัน นาง พระเจ้าทศรถทรงมีพระโอรสและพระธิดากับพระมเหสีรวมสามพระองค์ คือรามกุมาร ลักษกุมาร และสีดากุมารี ต่อมาพระมเหสีของพระเจ้าทศรถสิ้นพระชนม์ พระเจ้าทศรถจึงทรงแต่งตั้งพระเทวีอื่นขึ้นเป็นมเหสีแทน และมีพระโอรสกับมเหสีใหม่ นามว่าภรตกุมาร ในวันที่พระมเหสีใหม่ทรงประสูติพระโอรสนั้น พระเจ้าทศรถทรงตรัสให้พรอย่างหนึ่งแก่พระมเหสี แต่พระนางทรงเฉยไว้ยังไม่ขอรับพรนั้น จนกระทั่งภรตกุมารอายุได้แปดพรรษา พระนางจึงกราบทูลพระสวามีว่าจะขอพรที่พระองค์เคยตรัสว่าจะให้ โดยขอราชสมบัติให้แก่ภรตกุมาร พระเจ้าทศรถไม่ทรงยินยอม เพราะราชสมบัตินี้ควรเป็นของรามกุมาร ราชโอรสองค์โต พระองค์ทรงต่อว่าพระมเหสีที่คิดแย่งราชบัลลังก์ไปให้โอรสของตน แต่พระมเหสีก็ยังทูลขออยู่เรื่อยๆ จนพระเจ้าทศรถทรงเกรงว่าพระมเหสีอาจคิดร้ายโอรสของพระองค์ พระเจ้าทศรถจึงทรงรับสั่งถามโหราจารย์ว่า พระองค์จะมีพระชนชีพอีกกี่ปี โหราจารย์กราบทูลว่าสิบสองปี พระเจ้าทศรถจึงรับสั่งให้พระโอรสมาเข้าเฝ้า ทรงรับสั่งให้พระรามและพระลักษณ์ไปอยู่ป่า และให้เสด็จกลับพระนครในอีกสิบสองปีข้างหน้า เพื่อรับราชสมบัติเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว พระรามและพระลักษณ์จึงกราบทูลลาพระราชบิดาเสด็จสู่ป่า ฝ่ายสีดากุมารีพระกนิษฐา เมื่อเห็นพระเชษฐาทั้งสองเสด็จไปสู่ป่าก็ร้องไห้ เข้าไปถวายบังคมลาพระราชบิดา และเสด็จตามพระเชษฐาทั้งสองพระองค์ไปด้วย ทั้งสามไปสร้างอาสมอยู่ในป่า พระรามนั้นทรงประทับอยู่ที่อาสม ส่วนพระลักษณ์และนางสีดาทำหน้าที่หาผลไม้มาบำรุงพระราม กาลเวลาล่วงไปเก้าปี พระเจ้าทศรถผู้มีพระราชหฤทัยเป็นทุกข์ เพราะคิดถึงโอรสและธิดาที่ไปอยู่ป่า ก็ทรงเสด็จสวรรคตก่อนเวลาที่โหราจารย์กราบทูลไว้ เมื่อปลงพระบรมศพพระราชาแล้ว พระมเหสีจะตั้งให้พระภรตะขึ้นเป็นกษัตริย์ แต่เสนาอำมาตย์ไม่ยินยอม คัดค้านว่าราชสมบัตินี้ต้องเป็นของพระราม พระภรตะเห็นชอบกับบรรดาเสนาอำมาตย์จึงชักชวนอำมาตย์ให้แต่งเครื่องราชกกุธภัณฑ์ ไปอัญเชิญเสด็จพระรามให้เสด็จกลับมาครองเมือง เนื่องจากพระเจ้าทศรถทรงรับสั่งให้พระรามเสด็จกลับเมื่อครบสิบสองปี แต่เวลานี้ยังไม่กำหนดเวลานั้น พระรามจึงไม่ยอมเสด็จกลับมาครองเมืองทันที เมื่อเสนาอำมาตย์กราบทูลอ้อนวอน พระรามจึงมอบรองเท้าย่าของพระองค์ให้อำมาตย์นำกลับมาเป็นตัวแทนของพระองค์ เสนาอำมาตย์จึงนำขบวนกลับพระนคร อัญเชิญรองเท้าย่าขึ้นประทับบนราชบัลลังก์ ให้เป็นกษัตริย์ครองเมืองอยู่สามปี ระหว่างสามปีนี้ เสนาอำมาตย์ทั้งหลายก็ช่วยกันปฏิบัติราชการแทนองค์พระราม เมื่อมีคดีความให้ตัดสิน อำมาตย์ก็จะพิจารณาตัดสินต่อหน้าบัลลังก์ที่ประทับของรองเท้าย่า หากตัดสินคดีไม่ถูกต้องยุติธรรม รองเท้าย่าก็จะแสดงอาการกระทบกัน อำมาตย์ก็จะต้องตัดสินคดีใหม่ ถ้ารองเท้านิ่งเงียบอยู่ แสดงว่าตัดสินชอบแล้ว เมื่อครบสามปี พระรามจึงเสด็จกลับมาครองกรุงพาราณสี ทรงแต่งตั้งนางสีดาเป็นอัครมเหสี และครองราชสมบัติโดยธรรมอยู่หมื่นหกพันปี